One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에
เอาทำอะไรนะ
วิดพื้น น้องเบลจะมาเล่นน้ำที่คอนโด คอนโดอะไร
เอสเปซ
เป็นไปคอนโด
เฮ้ย
น้องเบลมีของเล่นอะไรมาบ้าง
อันนี้มีของเล่นอะไรแนะนำบ้าง
แล้วก็ชี้กับน้อง
น้องอยู่ไหนน้องอ่ะเอ้าทำไมน้องนอนอย่างเงี้ย
พี่เอ็มเอาออกมา
น้องเอพี่เอ็มทิ้งน้องอ่ะ
ของเล่นอันนี้พ่อซื้อให้
เหรอแล้วน้องเบลชอบไหมล่ะ
ชอบน้องเบลอยากได้ไหม
เรียบร้อยเดี๋ยวให้พี่เบคใส่กางเกงแล้วก็ไปกับน้องเบลไหนมันรัดไหม
ไม่รัน
แนะนำน้องหน่อยไหนน้องอ่ะ
น้องเบลปะก็คือดินน้ำมันก้อนที่มันเล็กๆอะเอาใส่ได้
นะฮะ แต่ไหน
เป็นอะไรเป็นแตงโมใช่ไหม
ใส่ปากน้อง
ไหน
ปั้นเป็นแตงโมใช่ไหม
น้องเบ
เก็บน้องขึ้นมาเร็ว
ไหนลองดูลองเอาให้พี่บิ๊กดูซิอุ้ยทำไมหัวมันหลุดแล้วอ่ะ
ลปั้นเป็นแตงโม มันเป็นสองตัวแล้วนี่มันสโลว์เหมือนกัน
อ้าวแล้วทำไมถึงทำขาดล่ะ
ไม่รู้ลุงป้าตัวหนึ่งอะลุงป้ามมากะกัดจนขาดแล้วอันนี้ลุงป้ามก็มากัดจนขาดเลย
ลุ
อ้าว
งตั้มกัดเหรอ
ความเป็นหมาเหรอ
ไม่รู้
อ้าว ไป เตรียมตัวเลย
Go go ออกมานี่เร็ว
ใส่ได้ที่หัว
เดินเลยค่ะ
โอ้โหแล้วรู้สึกว่าในตัวเลยดูดิ
เป็นไงเย็นไหม
เย็นเย็น
อ่ะลงอีกขั้นดูอ่ะลงอีกขั้น
เลยขั้นจูเลย
พี่วิกจับอยู่ ลงอีกขั้นได้
ไม่เอากลัว
นี่ไม่ลึกพี่วิกก็เหยียบถึง
ไม่เอา
อ่ะเหยียบลงแล้ว อึ๊บ อึ๊บ นั่นไง ไม่เห็นลึกเลย
ทำ ไมกลัวมันจม
ไม่จมห่วงยางก็มี
อันสุดท้ายก็จมแล้ว
เออก็ลงแค่นี้แหละ
โอ้ยขาลอย
เอ้
ขาลอย
ย
ขาลอย
เอ้ย
ขาลอย
ขาลอย
เย็นเย็น
เย็นเย็น
เย็น
เดินไปเล่นฝั่งนู้นไป บันไดเดียวกัน
น้องเบล ยังว่ายไม่ได้สูงเท่าไหร่
เหรอ
ใช่
ยังว่าไม่ลึกใช่ไหม
ใช่เราไปก้าวต่อไปกัน
อ่ะ
เลย
อึ๊บ อึ๊บเออ
รู้สึกเสียวมากเลยตอนเนี้ย
ก็น้องเบลลงแรงไง ลงแรงมันก็เลยเสียว อ่ะลองตีขาตีขาตีขาให้พี่บิ๊กดูหน่อย ตีอย่างนี้ เออ ตีขาตีขา <laughs> อ่ะตีขาเลยจะได้ว่ายเป็น
ปลาลงมาเลย
ตาม
เดี๋ยวน้องเบลสงสัยอย่างหนึ่งว่า
ว่า
น้องเบลอะ น้องเบลเห็นในรูปใช่ไหมแล้วทีนี้น้องเบล ตอนผ่านมานานแล้วน้องเบล จำได้ว่าเป็นกระเบื้องสีดำจริง
หรอไปเห็นที่ไหนมา
น้องเบลไม่ได้เห็นที่ไหน เราคิดเอง
อ้าวคิดเองได้ไง คิดว่ามันกระเบื้องสีดำใช่ไหม
ใช่
เอาทำอะไรน่ะ
วิดพื้น
วิดพื้นอะไรทำอย่างนี้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวหน้าโดน
โอ้ย
อืม นั่นแหละเศร้าเล่นนำกับลูกเศร้าไหม <laughs> พอแล้ว
พี่บิ๊กหนาวจังเลย
ทำไมน้องเบลรู้สึกสบายสบายแล้วน้องเบลรู้ไหมน้องเบลไม่หนาวเลย
นี่ไงพี่บิ๊กไม่หนาวแล้ว
เพราะว่าน้องเบลเล่นแล้วไง
พี่บิ๊กไม่หนาวแล้ว
น้องเบลลงนานแล้วมันก็ไม่หนาว
พี่บิ๊กไม่หนาวแล้ว
อัน ทำไมสัตว์
<laughs>
พี่ไม่เห็นหนาวเลย
จริง
พี่ไม่เห็นหนาวเลย
สนุกแล้วแหละไม่หนาว
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ขึ้นดิจะเป็นลายการ์ตูน พี่พาไปฝั่งนู้นไหมไปไหม
ใส่ห่วงยางเข้าไป
นี่ให้อุ้มไป
ใส่ห่วงยาง
อ่ะใส่ถุงยางอ่ะโอเคขึ้น แขนขึ้น อุ้ย เป็นสีอะไร สีดำน้องเบลเคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็นแต่ว่าคิด้เอง
โอ
คิดเอง
ตรงนั้นมันตื้นเหรอเบล
ใช่เป็นสระเด็ก อายกอง
ไม่ได้อายใช่ไหม
แหม
<laughs> สนุกไหมคะ
สนุก
พรุ่งนี้น้องเบลจะมาพามาทำสปาเกตตี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้จะทำอะไร
ลืม
สปาเกตตี้ฮัทดอก
วิดพื้นให้ดูหน่อยสิ
โชว์พลังขึ้นเต่าสิ
วิดพื้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าวิดพื้นพี่บิ๊กสอนอะไรพี่บิ๊กสอนพลังขึ้นเต่าทำโชว์พี่เอ็มหน่อย
<laughs>
ไม่ใช่ เอา
ไม่โดนน้ำ
ไม่โดนน้ำ
เมื่อกี้มันไม่โดนน้ำเดี๋ยวลงน้ำ ลงน้ำกัน
พลังขึ้น พลัง
ระวังตกนะฝั่งนู้นน่ะ
เอา
พอแล้ว เดี๋ยวพี่วิกลองดำน้ำไปถึงเครื่องออกกำลังกายนู่น
โอ้โหไปถึงนู่นเลยเหรอพี่วิกก็ไปไม่ถึงสิ
ว่ายน้ำไม่ใช่
ว่ายน้ำก็ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดไม่ไหวก็ว่ายน้ำเอามา
โอ้โห
โอ้โหน้ำโคตรแรง โอ้โหน้ำแล้วเหมือนเต่าหันไปหันมาแล้ว เหมือนเต่าหันไปหันมาเลยว่า
เหรอ
โคตรตลกเลยแล้วก็จะรออยู่นี้ พี่บิ๊กแล้ว ถ้าเกิด ว่ายน้ำกลับมาล่ะลองดูดิว่ายน้ำกลับมา ว่ายน้ำกลับไป เอาพี่บิ๊กทำอะไรอ่ะ ลอยได้ด้วย
แล้วน้องเบลว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ว่ายน้ำเป็น
ไหน
แม่
ไหน ไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยจริงด้วยว่ายน้ำเป็นจริงด้วย
นี่ไงตีขาอยู่
<laughs> แล้วมือล่ะ
นู่นเบลส่องดูอยู่นู้น
โอ้โหว่ายน้ำเป็นจริงด้วยอ่ะ นี่มาเล่นแค่วันเดียวเองนะทำไมว่ายเป็นแล้วอ่ะ
เอาก็พี่บิ๊ก เอาก็มันมีห่วงยางมันก็
อันนั้นมันสระเด็กเดี๋ยวเขามาเชื่อเดี๋ยวมันลอยสระเด็กมา
ไม่เอาอ่ะ
เอาพี่บิ๊กยืนอยู่
ไม่เอาไม่เอา
พี่บิ๊กก็อยู่กับเพื่อน
หนูอยาก ตรงนี้มันไม่เสียวแต่ตรงนู้นมันเสียวอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ว่าน้องเบลเอาเท้าหยาบพื้น อันนี้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบุงเบลด้วยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ